ดีครับผมพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบยังหน่อยเพราะให้ทั้งช่องเพจช่อง YouTube ครับพี่น้องเนาะขอบคุณอย่างสูงพี่น้องที่เข้ามากดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำขอบคุณพี่น้องที่ว่ากดเข้ามาเดี๋ยวคลิปของมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบยังหน่อยพี่น้องเนาะว่าช่องเพจช่อง YouTube พี่น้องเนาะมีอย่างหน่อยได้เมนูพี่น้องย่างก้อยน้ำตกเนื้อแซ่บๆพี่น้องใส่ นัวหน่อยน้ำปลาร้าพี่น้องมาพี่น้องผักกับก็มีหมักทั่วมาเป็นสวนพี่น้องก็มีหมัก เขือตอร์ปิโดพี่น้องมันมีหมักวาลากินกซี่พี่น้องมา ตัวสีหอมพี่น้องมาลงมือกันพี่น้องมา อากาศเย็นพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลง ฝนบ่ตกพี่น้องเมื่อคืนเพิ่นย่อยมาคือย่อยจักเกจันนี่ไปบางๆบัดนี้ ลมโชกแห้ง หนาวมาพี่น้องมามาลงมือกันพี่น้องเบาหลายอย่าห่างมันเย็นหมดลมพัด แห้งหมดพี่น้องเอ้ย บอส บ่ได้กินจนพี่น้องแซ่บ น้ำมันเข้ากันพี่น้อง ลาบขมต้มแซ่บ ในเพิ่นอย่างหน่อยเริ่มผักกระเดาพี่น้อง มาพี่น้องมา ตั้งสีตอนกินข้าวกันอีกพี่น้อง ผักกระเดาเป็นสวน เหนือผักกระเดาอ่อนนี่ตัวบานนี้ แซ่บๆมันพี่น้องมัน เฮ้ยของแซ่บพี่น้อง ลืมข้าว ใส่กับก้อยน้ำตกพี่น้องมัน เขาครับ ผักกระเดาปรุงหยดนะ บอกแม่กันกินนกเดี๋ยวก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ขอบคุณครับ กับก้อยน้ำตก ขอโทษผู้มากินซี้นด้วยพี่น้อง แต่อย่างไรกินได้อยู่พี่น้อง คันสุก คันดิบยังไงบ่เอา ลาบดิบซอยจุไม่เอา กว่าอันตรายสารพิษตกค้างในร่างกาย ร่างกายเนื้อเด้อพี่น้อง แม่นร่างกายคน <laughs> ลองก่อน สมัยนี้เคมีหลาย โอ้ยเนาะ ใจผู้แต่ย่ำยังหน่อยถ่ายคลิปหน่อยเด้อ มาจับดิดิ มากวน แม่นเจ้าเนาะ ต้มซะเนาะบอก เจียงขัน โอ้ แซ่บครับพี่น้อง บิดหูกระบอก อากาศพี่น้อง ก็มีเมฆเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่พี่น้อง หนาว เย็น สภาพอากาศวันนี้ แซ่บๆ พี่น้อง มะเขือต้น ผักมาเป็นสวน เนื้อนี่ต้องใส่น้ำปลาร้ากลมกล่อม อย่างน้อยบามือเก็บมือตะคุพี่น้อง ไปเป็นแก่โตมาก เป็นหน่วยดีๆ หมากถั่วพันธุ์ ผักกะเดามาเป็นต้น อย่างไหนคือแก่ไปเถอะ บอกเวลาขี้นก มันแข็งมันแดงแล้ว เอามามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินก้อยย่างน้ำตกแซ่บๆ พี่น้อง ใส่กับหมากถั่ว หมากถั่วมาเป็นสวนพี่น้อง ผักชีหอม หมากมะระขี้นก มะเขือตอร์ปิโด ผักกะเหลา ยอดผักกะเหลาก็มาเป็นต้นพี่น้อง พี่น้องเข้ามาเห็นคลิปนี้ฝากได้เพียงเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำ จากคนบ้านนอกของนาสั่งสอนน้อย อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน ช่วงนี้ยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์พี่น้อง ยังด้อยค่อยกลางทะเลอยู่ แต่พ่อแม่มีเมตตาและสงสารเข้ามารับชมคลิปให้พี่น้องเนาะ คลิปนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องรักษาสุขภาพในเด้อเพียงเด้อ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวลมพี่น้อง บ่แน่นอน แต่ละมื้อแต่ละมื้อพี่น้อง มื้อหนึ่งมีสี่ฤดู ห้าฤดู เอามาคลิปหน้า จะเป็นเมนูหยัง จั่งพี่น้องเข้ามารับชมกันใหม่เพียงเนาะ คลิปนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินก้อยย่างน้ำตกเนื้อแซ่บๆ พี่น้อง ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อ คลิปหน้าจะมารับชมกันใหม่ ขอพ่อพี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับเป็นเงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ